เอโยวาด้าสวยผม ซี พี ยู นะครับ แล้ววันนี้น่าจะมาเจอซีแมปของ Anime Vanguards นะครับผมในค่ายของ Ripper X Hub นะซึ่งเป็นสคริปต์ฟรีนะครับผมซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าดีที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับ โอเคเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมใครที่เอาสคริปต์ไม่เป็นเนี่ยนะท้ายคลิปมีสอนนะครับโอเคนะครับเรามาดูกันในหมวดหมู่ของ Auto Join กันเลยดีกว่านะครับผมนี่ก็เป็นพวก auto เป็น room setting อะไรนะครับ auto start แล้วก็ friend only อะไรต่างๆ join delay ก็ปรับได้นะ quick join ก็สามารถกดเข้าร่วม World Line Dungeon หรือ Summer Event อะไรต่างๆได้เหมือนกันนะ Brief Mode ก็มีนะครับผม Boss Event ก็สามารถเลือกได้นะครับผมต่อไปเป็น Story Type Infinity เนี่ยจะเป็นพวกหมวดหมู่แบบเข้าด่านนะครับ เข้าด่าน Story นะครับผมซึ่งคุณสามารถเอาไป AFK ใน Infinity ได้ด้วยนะครับผม Challenge ก็มีนะครับ auto ลง Challenge นะครับเป็นทั้ง Weekly ทั้งแบบเป็น Regular เลยเนี่ย Bounty อันนี้ก็เป็น Auto Join Bounty นะครับผมเอาเป็นว่าเนี่ยทั้ง สี่ อันเนี้ยไม่ดีทั้งหมดเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันคือ Auto Join หมดเลยนะครับผมประมาณนั้นนะก็ Auto Join Odyssey ก็มีนะครับผมส่วนทางด้านของ Lobby ก็จะเป็นพวก Reward Selection อะไรต่างๆก็ Auto Claim Reward Auto Claim Achievement Auto Claim ทุกอย่างเลย Auto Redeem Code ก็มีนะครับผมนี่เห็นไหม Success Redeem Code นะได้ของเต็มเลยดูดิ ถ้ากดเอ่อ Auto Redeem Code จะมีแมวออกมาตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจกันนะ หรือบางคนอาจจะโทรศัพท์กระเด็นไปแล้วนะครับ Auto Craft เนาะสำหรับคนที่แบบว่าลง challenge ทิ้งไว้อะไรแบบเนี้ยทั้งคืนใช่ไหม แล้วแบบว่าหินเขียวมันจะเต็มใช่ไหมไอหินเขียวมันอันเนี้ยไอไอ green ชื่ออะไรวะเนี่ยอันเนี้ยหินเขียวมันจะเต็มตัวใช่ไหมมันจะเต็มร้อยยี่สิบห้าอันใช่ไหมหลังจากเต็มเนี่ยนะให้คุณเปิดฟังก์ชันนี้แนะนำให้คุณเปิดฟังก์ชันนี้ทิ้งไว้เลยเพราะว่าถ้าหินเขียวมันเต็มมันจะมาล็อบบี้อัตโนมัติ แล้วถ้าคุณเปิด auto craft ไว้เนี่ยแน่นอนว่ามันจะ craft ของไว้แล้วหินเขียวคุณจะแบบ คือมันจะ craft ได้เรื่อยๆอ่ะใช่ไหมทุกคนก็คือหินเขียวเต็มออกมา craft หินเขียวเต็มออกมา craft อะไรแบบเนี้ยแบบคุณจะมีของไม่จำกัดเลยนะครับต่อไปนะเป็นเอออันนี้ก็เป็น Gold Merchant อันนี้ก็แบบ auto ซื้อของในร้านค้าโกอัตโนมัตินะครับผมมาต่อกันที่ฟังก์ชันของหมวดหมู่ macro นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างโหดเลยก็คือเป็นฟังก์ชันของ macro เองนะทุกคนนะ Auto Pay อันนี้เนี่ยจะใช้ได้กับแค่พรีเมียมนะครับผมสำหรับเออเวอร์ชันฟรีอาจจะใช้ยังไม่ได้นะครับประมาณนั้นเนาะเออฟังก์ชัน macro ของฟรีก็ตึงมากๆแล้วนะนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับของเติมเลย แต่ของเติมมันจะมี Auto Pay แบบนี้นะครับส่วนทางด้านของ macro switch เนี่ยนะทุกคนนะ อันนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่อัด macro ไว้เยอะนะครับ เช่นคุณอัดไว้หลายด่านเลย Sand Village Double Dungeon นาเมกอะไรต่างๆนะทุกคน อาจารย์เนี่ยคุณกดเข้าไปแล้วก็กดติ๊กไปที่ไอไอตัวที่เป็นของคุณที่คุณอัดไว้อะนะครับ หลังจากนั้นอ่ะพอมันเข้าด่านอัตโนมัติแล้วใช่ไหมแล้วคุณเปิดฟังก์ชัน Auto Switch Macro เนี่ยนะครับ มันก็จะทำการใช้ macro ที่คุณเลือกไว้เลยนะสำหรับคนที่อัดทิ้งไว้หลาย ๆ อัน แล้วมาตั้งค่าตรงนี้ไว้ก่อนนะครับผมประมาณนั้น ไปเป็นหน้าของ game setting นะครับผมเกม game setting เนี่ยก็จะเป็นแบบว่า Auto Replay Auto Next Auto Back to Lobby Auto Sell ตัว unit หลังจาก wave เท่าไหร่ตืดตืดตืดก็ตั้งค่าได้ Auto Restart After Wave ตืดตืดตืดก็สามารถ restart ได้ Auto Sell ตัวฟาร์มก็คือเช่น Speed Wagon เจ้าตัวทาคาดะอะไรแบบเนี้ยนะครับ After Wave ตืดตืดกดได้นะครับผม ก็คืออันนี้ก็เป็น Auto Close and Channel นะครับ เป็นแบบสัญญาณมดอะไรอย่างหรือหลุมมดผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็เออสำหรับคนที่ไม่ได้อยากจะไปทำเองนะครับ อันนี้ก็มันจะมีให้เนาะ อันนี้ก็เป็น Rune City อันนี้ก็ auto auto กดไอหอคอยอะนะครับผมที่แบบมันต้องให้กดตามลำดับอะนะครับที่มันเป็นของเทพเงา ใช่ไหมเทพเงาใช่ไหมครับแล้วก็ auto แฮนคัสรีมูเวลอันนี้จริงๆมันต้องให้เพื่อนมา รีมูเวลแล้วนะครับ ก็คือตัดตัดได้อะตัดเชือกออกออกจากเราใช่ไหมแต่ว่าเอออันนี้มันสามารถตัดตัวเองได้ด้วยนะครับ ตัดเชือกของตัวเองนะครับ นี่ก็เป็น Auto Collect Ball นะครับสำหรับเอ่อ Metal Ball Run นะครับผมอัปเดต แปด อันนี้ก็มี Auto Sell When Solar Escape Event อันนี้ก็แบบว่าเออสุสุริยุปราคาที่มันจะได้เจ้าตัวนั้นอะเจ้าตัวอะไรวะ ที่มันถวายอะนะครับ ถวายอะนะครับ ที่มันจะได้ง่ายมากๆเลยนะ เออนะครับ ประมาณนั้น ผมอันนี้ก็เป็น Auto Stage นะ auto วาง unit เพื่อโจมตีรูปปั้นนะครับผมสำหรับ Double Dungeon ซึ่ง Double Dungeon น่ะมันจะมีการ random ในในตอน Boss Wave ใช่ไหมมันจะเป็นแบบว่าเออสุ่มรูปปั้นว่ารูปปั้นไหนจะมีชีวิตแล้วให้เราไปทำการวาง unit เพื่อโจมตี แต่ถ้าใครที่ AFK เนี่ยคุณไม่สามารถรู้ได้ว่ารูปปั้นไหนมันจะเออมันมันจะโผล่มาใช่ไหมอันนี้ก็มีเหมือนกันครับ auto วางรูปปั้นอัตโนมัตินะทุกคนนะเออนะประมาณนั้นประมาณนั้นที่ Booyah Station ก็จะมี auto โมฮาโตนะครับวาง unit เพื่อโจมตีโมฮาโตอัตโนมัติเมื่อคุณเลือกสล็อตอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็เหมือนกับรูปปั้นเลยประมาณ Saber Event ก็มีนะครับผม Ability นี่ก็เหมือนกับเป็นการกดความสามารถของ unit อัตโนมัติเลยนะครับ auto กดก็คือสำหรับ unit ที่มีความสามารถอย่างเช่นเจ้าตัวนี้ เอสคานออะไรต่างๆนะมันจะมีความสามารถในการกด ulti กดกด ability อ่ะนะครับคุณสามารถเลือกได้แล้วก็คุณสามารถเลือกได้อีกว่าต้องการให้มันกดตอนที่บอสเกิดแล้วเข้ามาในระยะเท่านั้นก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลากับ unit ธรรมดาอะไรแบบนี้ก็มีนะครับ Card setting อันนี้สำหรับคนที่อ่าบางด่านมันจะมีให้เลือกการ์ดใช่ไหมทุกคน แล้วคุณเนี่ยสามารถกดเลือกการ์ดที่ดีไว้ได้เลย ทีเนี้ยเวลาที่มันทำการมันทำการขึ้นมาให้เลือกการ์ดมันจะเลือกตามที่คุณเลือกไว้อัตโนมัตินะครับผมแต่สำหรับถ้ามันไม่มีการ์ดที่คุณเลือกไว้เนี่ยคุณก็เปิด auto reset restart ก็ได้เพราะถ้ามัน restart ก็คือมันจะจัดสำรับการ์ดใหม่ใช่ไหมแล้วจังหวะนั้นอ่ะก็คือมันจะเลือกการ์ดอันนี้แหละนะครับ หรือถ้าไม่หรือถ้ายังไม่มีอีกเนี่ยมันก็จะรีรีรีจนกว่าจะมีนะครับผมประมาณนั้นเนาะเออนะครับ notify นี่เป็น webhook นะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนใส่นะครับผมโอเค setting นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ อันนี้ก็สามารถปรับแรงต่างได้นะทุกคนนะ เอ พี เอส Boost ก็มีนะ Auto High ยู ไอ Auto อันนี้ remove remove enemy ก็มี เอ พี เอส Lock ก็มีนะครับผมอันนี้ก็ชิวๆเลยนะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใส่ลิงก์ webhook ก่อนเลยนะครับผมอันดับแรกคุณเข้าไปที่ Discord ของคุณนะ หลังจากที่คุณเข้ามาใน Discord คุณเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยทำการสร้างห้องสักห้องหนึ่งอันนี้ผมสร้างไว้เรียบร้อยก็คือ Anime Vanguards ใช่ไหม กดเข้าไปตรง Edit Channel กดเข้าไปตรง Integration กดเข้าไปตรง Webhook แล้วก็กด New Webhook ขึ้นมา หรือถ้าใครที่สร้างไว้แล้ว กดเข้าไปแล้วก็กด Copy Webhook ยู อาร์ แอล แบบนี้ จากนั้นกดออกมาแล้วก็กดเข้าไปที่ในเกมอีกรอบ หลังจากนั้นกดวางแล้วก็กด Enter ไปทีหนึ่ง แล้วก็ลอง Test Webhook สักรอบหนึ่ง แล้วก็กดเปิดไปนะ คุณจะสังเกตเห็นว่ามันจะแจ้งเตือนมาแล้ว อันนี้ถือว่า webhook ใช้งานได้แล้ว จากนั้นเวลาคุณเล่นเกมจบ หรือว่าคุณ summon อะไร unit ได้หรืออะไรแบบเนี้ย มันจะแจ้งเตือนมาเออเนี่ย คุณได้อะไรนู่นนี่นั่น คุณแบบประมาณนี้เนี่ย มันจะขึ้นประมาณนี้เนี่ย ว่าคุณได้อะไรบ้าง แล้วก็ได้ของอะไรยังไงเวลอะไรชื่ออะไร เล่นด่านอะไรชนะ ใช้เวลากี่วิอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ต่อไปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใช้ทางด้านของ macro ให้ดู แล้วผมจะสอนใช้ของ macro นะครับผม โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกด่านแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกไปเล่นด่านนาเมกละกันนะทุกคนเนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนใช้ไอ้นี่ด้วย auto join ว่าใช้ยังไงนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าไปใช่ไหมนะครับ กดอ่ากดสตาร์ทด้วยนะ แล้วกด friend only ไปด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นคนเดียวนะ แบบว่าไม่ต้องมีใครไม่ต้องมีใครเข้ามาเออว่าง่ายๆเหอะนะครับ กด Story Mode ใช่ไหมอ่ะอันนี้ผมจะเลือกเดี๋ยวผมจะเออให้ดูก่อนว่าใช้ยังไงอ่ะกดเลือกนาเมกผมจะเล่น act อะไร ผมจะเล่น act หนึ่งแล้วกันเนาะจะได้จบง่ายๆนะครับเออความเล่นความยากก็เป็น normal แล้วกันเนาะแล้วก็กด auto join แบบนี้นะครับมันจะสร้างอัตโนมัติแบบนี้เลยโคตรง่ายนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำ Auto Execute เนี่ยผมแนะนำให้ทำก่อนนะก็คือทำการกดกลับไปที่เอออันนี้แล้วก็กดเข้าไปที่โฟลเดอร์ของคุณนะครับ เป็นตัว File Manager อะไรต่างๆคุณนะครับ เข้าไปในไฟล์ตัวรันของคุณนะครับสำหรับตัวรันคอมก็มีเหมือนกันกด new กดไฟล์ กดสร้างขึ้นมานะครับ แล้วผมก็จะสร้างแบบนี้นะครับหลังจากนั้นคุณสามารถวางเข้าไปได้เลย แล้วก็กดเข้าไปในเกมอีกรอบหนึ่งนะครับถ้ามันยังไม่หลุดนะ แต่ถ้าหลุดแล้วคุณก็แค่ทำการกดเข้าเกมใหม่ แล้วมันจะทำการ auto run อัตโนมัติแบบโคตรชิลแล้วแบบไหนแบบนี้ อันนี้มันจะหลุดใช่ไหมอ่ะ อันนี้ผมโชว์ให้ดูเลยว่าถ้าผมเข้าเกมไปแล้วเนี่ยมันจะ run อัตโนมัติแบบจริง ๆ นะครับผมและแบบโคตรชิลโคตรง่ายนะครับ run ขึ้นมาแล้วเห็นไหมทุกคน อันนี้ผมไม่ได้ run เลยนะ อันนี้คือมัน run เองอัตโนมัตินะครับผม โอเค มันก็เข้าด่านไปนะครับก็คือก็คือโปรตัวนี้ผมจะบอกกันว่ามัน save setting นะ ก็คือถ้าคุณเปิดฟังก์ชันอะไรทิ้งไว้เนี่ย หรือคุณตั้งค่าอะไรยังไงไว้ในตัว ยู ไอ เนี่ยนะครับผม มันก็จะจะมันก็จะจดจำนะ แล้วก็หลังจากที่คุณ run อีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันก็จะยังคงค่าเดิมไว้ก็คือไม่ได้กดปิดหรือไม่ได้ reset กลับไปเป็นค่าเริ่มต้นแบบนี้นะครับผม นี่ทุกคนหลังจากที่มันเข้าด่านมานะ มันขึ้นแล้วเห็นไหมเมื่อกี้สำเร็จกำลังโหลดสคริปต์ Anime Vanguards นะครับผม อันนี้คือโคตรชิลคือเอามัน auto execute แบบอัตโนมัติเลยนะครับผม ทีนี้เราก็แค่ทำการรอมันทำการขึ้นตัวตัวทุย ทีนี้เราก็แค่รอมันทำการขึ้นตัว จี ยู ไอ นะครับผม อันนี้ก็รอเลยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาแล้วก็เราสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้มันปัจจัยหลายอย่างนะ ปัจจัยเครื่องคุณด้วยแหละนะ โอเคนะจากมันขึ้นมาแล้วนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะทำการกด restart ด่านนะเพราะว่า คือตัว จี ยู ไอ ผมยังมันมันยังโหลดไม่เสร็จเลยอะนะครับอืมเอ๊ะ โอ้โหขึ้นอีกแล้วนะครับคนเนี่ยเข้าไปที่หมวดหมู่ macro play ใช่ไหมทุกคนแล้วก็กด กดอันนี้เว้ยเลื่อนไปด้านล่างจะสร้างสร้าง macro name ตรงนี้ก่อนนะอันนี้ผมก็ขออนุญาตสร้างเป็น อะไรดีนะ What the fuck อะไรของมึงเนี่ยเอ้า กูได้ง่ายเกินอะไรวะนะครับมันน่ารำคาญมากเลยนะทุกคนอ่ะอันนี้ผมเพิ่งปิดอันนี้ไปนะฟังก์ชัน random มันเนี่ยนะครับเพราะว่ามันแบบ มันจะขึ้นมาบ่อยเกินอ่ะทุกคนเออนะครับ โอเคอันนี้ให้ทุกคนเนี่ยทำการตั้งชื่อไปนะผมก็ตั้งชื่อเป็น i แล้วกันเนาะทุกคน i กด create ไปแบบนี้นะครับแล้วก็มันจะเลือกตรงนี้ได้นะเป็น i นะครับเห็นไหมไป แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนทำการกด record ได้เลยอันนี้ผมขออนุญาต reset ก่อนนะทุกคนเออ ขออนุญาตปรับเป็น Quick Play แล้วกันเนาะโอเคนะครับโอเคแล้วก็ทำการกด restart ไปรอบนึงนะ restart reset นะครับ <coughs> โอเคแมททำการ reset แล้วนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยทำการรอเลยนะรอที่จะกดไอ้ macro record นะครับ กด macro record นะครับ macro record อาจารย์ก็ทำการเล่นเหมือนกับตามที่คุณแบบเล่นเหมือนกับเล่นทั่วไปเลยนะครับเล่นเหมือนที่คุณ เล่นปกติอะนะครับ ดูผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคุณเล่นยังไงก็เล่นอย่างนั้นแหละนะครับอันนี้ผมก็จะวางให้ดูนะคุณจำไว้นะว่าตัวผมวางตรงไหนบ้าง และคุณจะสังเกตเลยว่า macro มันจะวางตรงนั้นแบบเป๊ะๆเลยนะครับโอเค อันนี้ผมก็ยังไม่มีตังวางตัวเงินไม่เดไม่ไม่มีตังวางตัว damage นะครับอันนี้ผมก็อาจจะวางตัวเงินไปเรื่อยๆก่อนนะครับอืมดูนะทุกคน รอไปก่อนนะครับ Alien Solar นะทุกคนรอไปนะครับผม รอรอรอ โอเคนะครับโอ้ยยังไม่มีตังวางอีกหรอโอ้โหจนเกินนะครับ ว่าจะวางตัวนี้ว่ะทุกคนเพราะว่าตัวนี้มัน ใช้เงินแค่นี้ไง ขายตัวนี้ทิ้งได้ปะ จะดีปะไม่ดีหรอกเนาะเออ วางซองซินวูไปแล้วกันถ้างั้นอ่ะนะครับ ตายแล้วใช่ไหมทุกคนอันนี้คุณก็จำไว้นะว่าผมวางซองจินวูไว้ตรงนี้นะทุกคน จะวางตัวนี้ไว้ตรงนี้ต่อนะครับ โอเคนะ เอ๊ะ ไม่ไม่มีสองอันวะหรือผมคิดผิด ฟุก โอเค ก็ขออนุญาตวางตัวเงินโอเคผมวางหมดแล้วนี่หว่าผมลืมไปไม่ได้เอาไอ้นั้นมานะครับไอ้ทัคเคดามา อันนี้ผมก็อัพเกรดแบบชิวๆเลยนะครับอันนี้ผมก็เล่นชิวๆเลยนะทุกคน อาจจะขายทรงทิ้งดีไหมนะครับ โอเคขายทรงทิ้งแล้วกันเพราะว่า ว่าตัวด้านหน้าแบกกว่าอยู่แล้วนะทุกคนนะ ก็เล่นแบบชิวๆเลยนะครับผมจนจบเลยนะ เล่นจนคุณจบอะนะครับ เกมมันจบอะทุกคน อันนี้ถือ อันนี้ถือว่าเรากำลังเล่นให้เล่นให้ เอ ไอ เล่นให้โปรดูอยู่นะครับผม ก็คือเล่นให้มันจำอะนะครับ ว่าง่ายเหอะนะครับผม คุณก็เหมือนกับที่แบบคุณไปดูคลิปใน YouTube อะนะครับ ว่าแบบเออเล่นยังไงแล้วคุณก็ไปเล่นตามเขาอะแต่ว่าคุณอาจจะวางไม่ตรงกับเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมล่ะ แต่อันเนี้ยมันจะวางตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม เพราะมันศึกษาจากคุณแล้วก็สามารถเออวิเคราะห์องค์ประกอบได้ทุกอันเลยนะทุกคนนะ อันนี้ก็รอไปนะครับ ผมก็เล่นแบบชิวๆเลยนะ จนจบนะครับ จนจบ แต่ถ้าใครเล่น Infinity อันนี้ก็อาจจะยาวหน่อยเนาะทุกคนเนาะ เออ นะครับ อาจจะยาวหน่อยนะครับ คุณต้องวางตัวอะไรให้ครบอะไรก่อนประมาณนั้นใช่ไหมล่ะนะครับ ในผมว่าจะวางเป็นเจ้าคางงูยานะทุกคน เออ อย่าไปนะครับ random เลยเพราะว่าตัวมันเป็นโมนาแล้วมันวางได้ตัวเดียวอ่ะนะครับ ทุกคนผมก็ เออวางมั่วเลยแล้วกันเนาะ เว้นคางงูยะเอ้ยแต่กับคางงูยะมันก็น่าจะวางได้ตัวเดียวหรือเปล่า ฟังก์ชันนู้ให้ดูด้วย Smart Ability เนี่ยนะครับผมอันนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับว่าคุณจะให้มันใช้ตอนไหน อันนี้ผมก็จะให้มันใช้ตอนเข้าระยะบอสทุกตัวเลยอ่ะผมก็จะใช้ผมก็จะให้มันเข้าระยะบอสทุกตัวเลยอ่ะหลังจากที่มันเข้าระยะบอสเสร็จอ่ะมันจะทำการกด ability ให้อัตโนมัติเลย อันนี้ผมก็รอดูก่อนละกัน เพราะว่ามันยังไม่ถึงบอสไงนะครับ เออเว้ยนะครับบอสมาแล้วมันยังไม่ทันได้กดเลยนะทุกคน เออนะครับ อันนี้ผมทำการกด replay ให้ดูนะครับผม replay ให้ดูรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนี้คุณสามารถทำการกดปิดตรงไว้หนึ่งกดปิดตรงอันนี้แล้วก็กดเข้าไปตรง macro play ได้แล้วนะทุกคน หลังจากนั้นจะทำการวางแบบตรงเป๊ะเลยเห็นไหมทุกคนเนี่ยนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้วางนะ อันนี้คือโปรมันวางอัตโนมัติเลยนะ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้เรื่องนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูนะครับ ผมจะ speedrun ไปเลยนะทุกคนว่าโปรเนี่ยมันจะวางตรงเป๊ะแล้วก็เล่นจนจบแบบวางแบบครบทุกองค์ประกอบเหมือนที่ผมวางไปตอนแรกหรือเปล่านะทุกคนนะ ก็ดูกันเลยนะครับ คุณสังเกตดูนะครับว่ามันวางตรงแบบทุกอย่างนะครับผมโอเคผมกด return to lobby นะ ก็คือผมจะบอกเลยว่าโปร macro ตัวเนี้ยมันโคตรจะดีนะครับผมแล้วแบบว่ามันเป็นของฟรีอ่ะทุกคน get ปะมันเป็นของฟรีนะครับ แล้วแบบโปรฟรีที่จะแบบโอ้โหโหดขนาดนี้เนี่ยคุณลองคิดดูว่าคุณจะไปหาจากไหนได้นะครับผมผมบอกเลยว่าผมแนะนำมากๆสำหรับคนที่เป็นสายฟรีนะครับผมหรือถ้าใครที่อยากจะใช้ Auto Play คุณไปซื้อแบบที่มันเป็นพรีเมียมมาอะไรเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับผมประมาณนั้นเนาะ เออนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แล้วหรือเปล่านะสำหรับโปรตัวนี้นะครับผมสำหรับค่าย Ripper X Hub นะ ผมจะทิ้งลิงก์เว็บของเขาไว้ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ทิ้งลิงก์ซิปไว้ใต้คลิปเลยนะ ใครที่เอา key ไม่เป็นแล้วก็ใครที่เอาสคริปต์ไม่เป็นเนี่ยดูคลิปให้จบนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมีสอนอยู่นะทุกคนนะ ประมาณนั้นนะครับผม ก็ see you again next time นะครับ อันนี้ผมเปิด auto join ทิ้งไว้นี่มันก็เลยจอยดาวนะเมอีกรอบหนึ่งนะครับผมแต่ว่าคลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมโอเค let's go โอเคเราจะมาสอนเอาซิมก่อนเลยนะทุกคนอันดับแรกเข้ามาที่ลิงก์เว็บใต้คลิปเลยนะ จากนั้นเนี่ยนะให้ทุกคนทำการกดเลือกไปที่ map Anime Vanguards map แร่ทองกับไอ map Anime Vanguards หลังจากนั้นนะให้ทุกคนทำการกด with ads ครับสามครั้งนะครับ เออแล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยนะสำหรับใครที่ไม่ขึ้นหน้าเนี่ยมันจะขึ้นให้ล็อกอิน Discord ก่อนก็กดล็อกอินโอเคมันจะกดไปเลยนะครับหลังจากกดไปแล้วเนี่ยนะมันจะขึ้นเป็นหน้า loot link แบบนี้นะทุกคนเนี่ยทำการตาม step ก็คือกดไปครั้งกดปิดกลับมาแล้วก็รอประมาณ หกสิบ นะ หลังจากที่มันขึ้น unlock แบบนี้กด unlock content ไปนะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะได้แล้วหนึ่ง step นะครับผมแล้วมันจะขึ้นแล้วหนึ่ง step นะครับหลังจากนั้นทุกคนก็ทำแบบเดิมเนี่ยนะครับ จนครบ สาม ครั้งนะ โอเคเดี๋ยวผมตัดไปเลยดีกว่านะครับโอเคกด unlock content อีกรอบ หลังจากนั้นเนี่ยมันครบ สาม ครั้งแล้วใช่ไหมทุกคน อันนี้เราก็จะได้แล้วนะครับเลยนะทุกคนกด copy แบบนี้ จะใช้งานได้ หก ชั่วโมงนะครับผมหลังจากนั้นก็ต้องมาทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะ จะใช้ได้มันจะใช้ได้หกจะใช้ได้ หก ชั่วโมงนะครับทุกคนหลังจากนั้นคุณต้องมาเอาใหม่นะครับ ก็คือมานั่งดูโฆษณาเนี่ยสามรอบเหมือนเดิมนะครับรันขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นมันจะขึ้นให้เป็น redeem แบบนี้ใช่ไหมให้ทุกคนเอา key เมื่อกี้เนี่ยเอามาใส่เลยนะครับ กดไปแล้วก็ redeem ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นรอสักแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะทำการขึ้นหน้าต่าง ยู ไอ มานะครับ โอเคนะทุกคนตอนนี้เราได้สคริปต์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือสคริปต์ใน map ของ Vanguard ของค่าย Ripper X Hub นะ